สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการดูรหัสผ่าน WiFi ในกรณีที่เราเคยเชื่อมต่อไว้แล้วในมือถือนะครับ แล้วเกิดลืมรหัสผ่านขึ้นมา ขั้นตอนแรกให้เราไปที่เมนูการตั้งค่า แล้วเลือกที่การเชื่อมต่อ เมื่อเลือกการเชื่อมต่อแล้ว ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าของการเชื่อมต่อนะครับ ให้เราเลือกไปที่ WiFi เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมีชื่อ WiFi ที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆเรานะครับ ขึ้นมาอีกหลายจุด เราไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เราดูที่ WiFi ตัวปัจจุบันที่เราเชื่อมต่ออยู่ สังเกตด้านหลังของชื่อ WiFi ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ จะมีรูปฟันเฟือง ให้เรากดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองเลยครับ เมื่อเรากดแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เรามองหาสัญลักษณ์หรือรูปของ คิว อาร์ Code ซึ่งบางรุ่นเนี่ยจะอยู่ด้านบนสุด บางรุ่นอยู่ทางด้านขวา สำหรับเครื่องนี้นะครับ ของผมเป็น Samsung Note สิบ จะอยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับ สัญลักษณ์ของ คิว อาร์ Code ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อกดแล้วก็จะได้ คิว อาร์ Code ของ WiFi ตัวที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ ให้เราแคปหน้าจอ WiFi ตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อเป็นการบันทึกรูปนะครับ เอาไว้ในเครื่องของเราก่อน เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วให้เราออกจากหน้าจอนี้ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเปิด app ไลน์ขึ้นมา แล้วก็เลือกไปที่หน้าหลักนะครับ เลือกการค้นหา การค้นหาเราเลือกแบบสแกน คิว อาร์ Code เมื่อขึ้นมาที่หน้าจอนี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกที่สัญลักษณ์ของรูปภาพ เพื่อที่เราจะเข้าไปเลือกรูปภาพนะครับ ที่เราได้บันทึกไว้เมื่อสักครู่ แล้วก็เลือกรูปภาพ คิว อาร์ Code ที่เราบันทึกไว้นะครับขึ้นมา สังเกตดูที่ด้านบนของจอมือถือของเรานะครับ จะมีชื่อจุดเชื่อมต่อ WiFi ปัจจุบันของเราขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีรหัสผ่านมาด้วยนะครับ ดูตรงไหนว่าเป็นรหัสผ่าน ดูตรงหลังตัว P นะครับ อันนี้รหัสผ่านคือ หนึ่งหกศูนย์สองสองห้าห้าแปด นะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเข้าดูรหัสผ่าน Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่ปัจจุบัน แล้วก็มีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวอร์ชั่นของ Android เนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่ามากๆ จะไม่มี คิว อาร์ Code ให้นะครับ ก็จะใช้วิธีนี้ไม่ได้สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามแล้วก็เข้ามาดูวิดีโอ ขอบคุณมากๆครับ